แล้วใช้เวลาทำกันนานไหมเนี่ย
วันนี้เป็นวันแห่งความชื่นชมยินดีนะครับ
ไปเลย
ขนมปังสำหรับเทศกาลอีสเตอร์นะครับเนี่ยฮะเป็นขนมปังกระต่ายน้อยน่ารักทีเดียวฮะ
กระต่ายเหรอ
เปิดออกมาเลยค่ะ
เดี๋ยวเปิดครับแม่ เดี๋ยวนี้เป็นไข่นะครับ ไข่นี่
โอเคค่ะ
อยู่ในรังเลยนะครับ พร้อมกับการ์ดอวยพร Happy Easter ขอให้มีความสุขอีสเตอร์กระต่ายน้อย สวยงามมากครับ
เห็นไหมมีรังนกรังนก
สวยมากครับ
อันนั้นฝีมือเด็กๆค่ะ
วาดเก่งมากเลย
พี่การทำอะไรพี่การ ให้กำลังใจ
ไม่ทำ
ออกมาแล้วครับ ขนมปังกระต่ายน้อยอีสเตอร์ น่ารักอย่างนี้จะกินลงไหมครับเนี่ย <laughs> น่ารักจังนี่ น่ารักอย่างนี้เหมือนกับจะกินไม่ลงครับ แต่ก็ อันดับแรกก็กินเลยแล้วกันฮะ
เป็นไงเนื้อกระต่ายอร่อยไหมอ่ะ
กัดอีกอย่าหาว่าเหี้ยมโหดนะฮะ <laughs>
แล้วก็ตอนแรกยังนึกว่าที่นี่มันไม่มี
กินนะครับ ครับ ไข่อีสเตอร์พร้อมกับขนมปังกระต่ายน้อย
อร่อยไหมคะ
ต้องชิมอีกคำหนึ่งครับแม่
เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวให้สามีมากลับมาก่อนต้องให้ดูใต้สามีกลับมาดูความสวยงามก่อน กินพร้อมๆกันบอกเดี๋ยวเราให้กลับให้สามีกลับมาก่อนแล้วค่อยกินพร้อมกัน
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ให้ดูความสวยงามก่อน
เขาไม่อยู่เหรอฮะ
นอนเรียงกันเลย
มีลูกเกดกับอัลมอนด์แล้วก็
ขนมปังหวานลูกเกด
พิสตาชิโอสีเขียว
ดูแผ่นรองด้วยนะแผ่นรอง แผ่นรองกระต่ายน้อย ตัวนี้โดนกินไปแล้วเกือบจะหมดตัวแล้ว น่าจะเป็นกระต่ายตัวนี้แหละฮะ